อิมัส์มิงมงคลจักรวาฬทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตา สตโยชนะสตสหัสสานิพุทธาชาลปริเขเต รักขันตุสุรังขันตุ อิมัส์มิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตา สตโยชนะสตสหัสสานิธัมมาชาลปริเขเต รักขันตุสุรังขันตุ อิมัส์มิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตา สตโยชนะสตสหัสสานิปัจเจกพุทธาชาลปริเขเต รังขันตุสุรังขันตุ อิมัส์มิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตา สตโยชนะสตสหัสสานิสังฆาชาลปริเขเต รักขันตุสุรักขันตุ